ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ AI Motion Detection นะครับก็คือจับภาพของคนที่มีความน่าสงสัยที่อยู่ดีมาเดินหน้ารถเรามาอยู่รอบๆรถเรา มีความเป็นไปได้ว่าจะทำอะไรกับรถเรา กล้องตัวนี้จะบันทึกขณะที่เราจอดรถเชื่อมต่อ 4G เรียบร้อย เราสามารถดูภาพเนี่ยได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ดูภาพได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ผมถึงที่แล้วนะครับกำลังขนของลงแล้ว รวมถึงตอนที่รถวิ่งอยู่ ผมก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้รถเราอยู่แถวๆไหนแล้วนะครับสามารถดูเรียลไทม์ก็ได้ครับพอเวลาเจอคนผ่านด้านหน้า หรือว่าสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเดินเข้ามาในรัศมีของรถเรา
ระมัดระวังคนเดินถนน
ตัวกล้องเนี่ยจะเตือนเลย ถ้าเขาจับได้ว่ามีจักรยานยนต์แทรกมา หรือว่าจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้ารถนะครับเขาก็จะมีการเตือนอีกว่าระวังผู้ขับขี่
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
กล้องตัวนี้เนี่ยไฮเทคมากๆ ทั้งมีระบบ ADAS รวมถึงเตือนรถออกนอกเลนก็ได้นะครับและที่สำคัญเลยยังเชื่อมต่อ
การออกนอกเลน
4G ได้ด้วย สวัสดีครับ ผม M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ในเจ้า Hilux Revo Z Edition ของเรา ก่อนหน้านี้หลายๆ คนติดตามเรามาเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเอาเจ้า Hilux Revo ของเราเนี่ยไปตกแต่งมานะครับก็คือแต่งภายนอกมาแล้วเซ็ตช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วเตรียมจะไปทำเครื่องแล้ว แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราใช้รถทุกวัน เราก็เลยต้องทำการติดกล้องหน้ารถ แล้วกล้องหน้ารถตัวนี้เนี่ยผมติดมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วพอดีว่าเราซื้อกล้องมาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาไปให้พี่ละนะครับที่ร้านวีซ่าประดับยนต์ราม 2 ติดให้กล้องตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องที่ไฮเทคมากๆ สามารถรองรับ 4G ได้ ตอนนี้เนี่ย 4G เนี่ยมีความสำคัญนะ เพราะว่ารถแต่ละคันของผมเนี่ยจอดในบ้านบ้างจอดนอกบ้านบ้าง บางทีต้องเอาไปจอดค้างคืนที่อื่นบ้าง ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถดูภาพเรียลไทม์ได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่ารถเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่กล้องตัวนี้เราสามารถออนไลน์ดูจากมือถือได้เลย อันนี้คือข้อดีของกล้องตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่ไฮเทคมากๆ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าในเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับหรือว่าการมีเรื่องต่างๆนะครับการขับขี่ต่างๆ บนท้องถนนเนี่ยมันเยอะแยะมากมายแล้วก็วุ่นวายมากๆนะครับการมีกล้องติดหน้ารถเนี่ยก็จะช่วยเป็นหลักฐานสำคัญให้เราได้นะว่าเราถูกเราผิดในกรณีที่บางทีเกิดเหตุการณ์อื่นๆนะครับตัวกล้องพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถเก็บเป็นหลักฐานได้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราจะเห็นข่าวดังเลยนะครับนั่นคือภาพจากกล้องในรถของน้าแจ่มที่น้าแจ่มขับไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับจากด้านหลังจากไหนมาก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีก็มาแทรกเข้าด้านข้าง พอน้าแจ่มบีบแตรปุ๊บโอ้โหพวกขึ้นครับจอดเบรกหน้ารถน้าแจ่มเลย ถ้าเกิดไม่มีกล้องเราก็จะไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอมีกล้องเนี่ยกล้องก็สามารถเป็นหลักฐานให้เราได้เลยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากล้องเนี่ยก็เลยมีความจำเป็น ผมนี่เลือกหากล้องเนี่ยมาติดตั้งในรถทุกคัน จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะหาให้มันหลากหลายเนาะคือรถคันนึงเนี่ยก็ติดรุ่นหนึ่งเราจะได้มีกล้องมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมหลาย ๆ รุ่น แต่ละรุ่นที่ผมเลือกมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเลือกที่เป็นตัวท็อปๆทั้งนั้นเลยเพราะว่าเราอยากได้ภาพที่คมชัดนะครับเราอยากได้ฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะเยอะ มันจะได้ครอบคลุมการใช้งานของเรา กล้องตัวนี้นะครับนั่นคือกล้องตัว 70mai ตัวนี้ครับเป็น 70mai 4K A810 HDR นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Dash Cam Set ด้วยก็คือเป็นกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับเป็นเซ็นเซอร์ Sony Starvis 2 IMX 678 เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็นระดับหัวแถวแล้ว เพราะว่ามีความคมชัดมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดทั้งในที่มืดในที่สว่างได้แบบชัดเจนมากๆ รวมถึงกล้องตัวนี้นะครับเขาเป็นรุ่นแรกเลยที่มีฟีเจอร์ HDR ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง หลายๆคนคงอยากรู้ว่า HDR คืออะไรเท้าความก่อนว่า เวลาเราใช้กล้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรศัพท์กล้องมือถือหรือว่ากล้องใหญ่ ๆ ก็แล้วแต่นะครับปกติแล้วเนี่ยพอเวลาเราเจอความต่างแสงเยอะๆนะครับอย่างเช่นลอดอุโมงค์นะครับหรือว่าเจอในที่ย้อนแสงอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภาพในส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะมืดไปเลยนะครับจะมองไม่เห็นรายละเอียดภาพนะครับแต่ HDR เนี่ยหรือว่า High Dynamic Range นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายภาพหลายความต่างแสง แล้วก็เอามารวมกันทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพได้ทุกมุมแบบชัดเจน เวลาลอดใต้อุโมงค์ไอ้ตรงที่มันจะมืดมันก็ชดเชยให้มันสว่างขึ้นมานะครับไอ้ตรงที่สว่างอยู่แล้วมันก็จะปรับให้มันพอดีทำให้ภาพตัวนี้จะมีความพอดีทั้งตัวภาพนะครับจะไม่มืดเกินไปจะไม่สว่างเกินไปนะครับอันนี้คือข้อสำคัญของตัว HDR แล้วปกติเนี่ยในกล้องทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมี HDR เฉพาะกล้องหน้า แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือมี HDR ในกล้องหลังให้ด้วย ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยรูรับแสงเขาจะอยู่ที่ f 1.8 ซึ่งหลายๆคนถ้าเล่นกล้องจะรู้กันอยู่แล้ว f ยิ่งต่ำนะครับยิ่งเก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดีทำให้กล้องตัวนี้สามารถเก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดีนะครับแล้วก็ noise เนี่ยมันน้อยลง dynamic ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.5 เท่า ความไวแสงเพิ่มขึ้น 4.5 เท่า แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวกล้องตัวนี้นะครับองศาในการเก็บภาพเนี่ยอยู่ที่ 150 องศา ถือว่ากว้างมากนะครับเห็นไปยันข้างถนนข้างทาง เห็นไปยังอีกฝั่งของถนนเลยทีเดียว สเปคทั้งหมดเนี้ยก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่คมชัด ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวัน ตอนกลางคืน พื้นที่แสงน้อยนะครับเข้าที่แคบอะไรต่างๆ ก็สามารถเก็บรายละเอียดได้แบบคมชัด แล้วก็เห็นทุกสถานการณ์เลยนะครับนอกเหนือจากนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ทีแรกเลยว่ากล้องตัวนี้มีความไฮเทคมากๆ ถามว่าไฮเทคยังไง ตัวนี้นะครับเขามีระบบ ADAS หลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในวงการของรถยนต์จะรู้ว่าระบบ ADAS เนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าระบบผู้ช่วยอัจฉริยะนะครับหรือว่าระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการตรวจจับวัตถุสิ่งของคนนะครับแยกออกจากกันได้เลย ตัวกล้องนะครับเขาจะมี AI ประมวลผลเลยนะครับว่าจะมีคนเดินข้ามถนน
ระมัดระวังคนเดินถนน
พอเห็นคนปุ๊บเขาจะเตือนเข้ามาในตัวกล้องเลยนะครับซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยคำเตือนก็เป็นภาษาไทยด้วย พอเวลาเจอคนผ่านด้านหน้า หรือว่าสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเดินเข้ามาในรัศมีของรถเรา
ระมัดระวังคนเดินถนน
ตัวกล้องเนี่ยจะเตือนเลยนะครับว่าระวังคนเดินถนน นอกเหนือจากนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยก็สามารถแยกแยะได้ด้วยนะครับว่าคนหรือมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถพ่วงข้างอะไรอย่างนี้กล้องตัวนี้นะครับเขาจะมีการเตือนผู้ขับขี่จักรยานยนต์ด้วยนะครับพอเวลาเราขับไปเสร็จปุ๊บถ้าเขาจับได้ว่ามีจักรยานยนต์แทรกมา
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
หรือว่าจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้ารถนะครับเขาก็จะมีการเตือนอีกว่าระวังผู้ขับขี่นะครับคือเขาจะสามารถแยกได้เลยว่าอันนี้เป็นจักรยานยนต์เป็นคนนะครับรวมถึงจักรยานยนต์ที่เป็นลักษณะของพ่วงข้างเขาก็แยกด้วยนะว่าอันนี้ก็คือจักรยานยนต์อยู่ในกลุ่มของจักรยานยนต์
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่ โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
นะครับและนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีการเตือนที่เป็นรถยนต์นะครับในกรณีที่เราขับมาด้วยความเร็วนะครับแล้วรถคันหน้าเกิดเบรกหรือว่าเราไปใกล้รถคันหน้ามากเกินไป
คำเตือน
ตัวกล้องเนี่ยก็จะเตือนเลยว่าระวังรถคันหน้า
รถข้างหน้า
รวมถึงถ้าเราจอดรถแบบหยุดนิ่ง ติดไฟแดงหรือว่ารถติดนะครับพอเวลารถคันหน้าเขยื้อนไป แล้วเราเนี่ยไม่ยอมออกตัวไปนะครับตัวกล้องก็จะเตือนอันนี้คือข้อดีของตัวกล้องตัวนี้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถจับเลนให้เราได้ด้วย
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
นะครับพอเวลาเราขับรถออกนอกเลนนะครับตัวกล้องตัวนี้ก็จะเตือนนะครับต้องบอกก่อนว่าเวลาเขาเตือนเนี่ยเขาเตือนเฉพาะที่เราออกไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนว่าเรากำลังหลุดออกจากเลนนะครับแต่ถ้าสมมติเราตั้งใจที่จะหักรถออกไปเลยเนี่ยบางทีเขาก็จะไม่ได้เตือนนะเพราะว่าเขาสามารถจับได้ว่าเราเปลี่ยนเลนแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะว่าตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ
การออกนอกเลน
AI Motion Detection นะครับก็คือจับภาพของคนที่มีความน่าสงสัย หรือว่ามีคนที่แบบว่ามาเฮ้ยอยู่ดีมาเดินหน้ารถเรามาอยู่รอบๆรถเรา มีความเป็นไปได้ว่าจะทำอะไรกับรถเรานะครับตัวกล้องตัวนี้จะบันทึกขณะที่เราจอดรถ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีใครทุบรถหรือเกิดแรงสั่นสะเทือนเขาจะมี G-Sensor Emergency Video ทำการบันทึกว่าเฮ้ยรถเราถูกทุบหรือว่ามีแรงสั่นสะเทือนเขาจะมีการเก็บภาพไว้ในไฟล์แยกไว้เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของตัวกล้องตัวนี้บอกเลย อันนี้แค่ตัวกล้องตัวนี้อย่างเดียวนะ แล้วถ้าเกิดใครอยากที่จะได้ระบบ 4G ก็คือการดูภาพเรียลไทม์เลยนะครับก็สามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปได้ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวกล้องหน้ารถของเรานะครับเราจะดูภาพเนี่ยเราจะต้องดูผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งเราจะต้องเข้ามานั่งอยู่ในรถ หรือว่าอยู่ในรัศมีของ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับเราถึงจะดูภาพหรือว่าจะทำการโหลดภาพอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเข้ามานั่งในรถเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อ 4G เรียบร้อย เราสามารถดูภาพเนี่ยได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เราแยกกับรถเราก็สามารถดูได้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมให้พี่ผมเนี่ยไปส่งของที่ร้านพี่ต๊อด Modify ที่ระยองนะครับตัวผมอยู่ที่บ้านนะเวลารถไปจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถดูภาพได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ผมถึงที่แล้วนะครับกำลังขนของลงและส่งของอยู่ รวมถึงตอนที่รถวิ่งอยู่ ผมก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้รถเราอยู่แถวๆไหนแล้วนะครับสามารถดูเรียลไทม์ก็ได้ครับเขาจะบันทึกทุก 15 วินาทีเลยว่าตอนนี้รถเราวิ่งถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นแผนที่ขึ้นมาบอกว่ารถเราอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้คือข้อดีของกล้องตัวนี้ แล้วก็ระบบ 4G ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะติดตั้งระบบ 4G เพิ่มเติมนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเป็น Hardwire Kit Midnight UP04 นะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมจากตัวกล้องตัวนี้ได้เลย ซึ่งผมเนี่ยก็เอาไปให้ทางพี่ละนะครับร้านวีซ่าประดับยนต์นะครับที่ราม2เนี่ยติดให้ผมเพราะเขาเชี่ยวชาญมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยทางพี่ละเนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของกล้อง 70mai ด้วยตัว Midnight UP04 เนี่ยติดตั้งง่ายมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆตัว Midnight UP04 หรือว่าตัวโมดูล 4G เนี่ยก็คือเขาก็จะมีสายมา 3 สายเหมือนกันเลยนะครับมีสาย ACC สาย VCC แล้วก็สาย ground นะครับซึ่งเราจะติดตั้งกับแบตหน้ารถก็ได้นะครับหรือว่าส่วนใหญ่ที่เขาติดตั้งกันเนี่ยก็จะติดตั้งผ่านทางกล่องฟิวส์โดยใช้สายฟิวส์ tap แต่ตัวกล้องหน้ารถแทนที่เราจะติดตั้งไปที่ฟิวส์ tap นะครับก็ไม่ต้องแล้วเขาจะมีสายเพิ่มเติมมาให้นะครับก็คือเป็นสาย USB-C นะครับติดตั้งจากตัวกล้องหน้ารถแล้วก็เข้าที่ตัวโมดูล 4G ได้เลย หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดตอนที่เรายังไม่ใส่ซิมเนี่ยเราก็เปิดตัวเครื่องได้ปกตินะแต่ไฟสถานะ Midnight UP04 เนี่ยจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเราใส่ซิมเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบบสมบูรณ์ตัวไฟสถานะของเขานะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ซิมเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วตัวเครื่องหาซิมไม่เจอไม่ต้องตกใจ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราต้องเข้าไปทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เขาให้เรียบร้อยก่อน ทั้งของตัวกล้องนะครับแล้วก็ทั้งของ Midnight UP04 ด้วย พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับจะขึ้นฟังก์ชันของ 4G มาให้เราใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็สามารถดูรถออนไลน์ผ่านทางมือถือได้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถดูรถเราได้เลยนะครับอย่างตอนนี้ผมเอารถจอดไว้หน้าบ้านใช่ป่ะแล้วเมื่อคืนเนี่ยเราขึ้นไปนอนนะครับพอเราขึ้นไปนอนเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรอยู่หน้ารถหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถดูได้เลยผ่านตัวมือถือของเรา ซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือว่าระบบ AI Motion Detection เนี่ยจะทำงานร่วมกันกับระบบ 4G ด้วย โดยการที่ถ้าเกิดว่ามีคนที่น่าสงสัยนะครับมาเดินแถวๆรถเรานะครับหรือว่าเขาตรวจจับสิ่งผิดปกติได้เนี่ย AI Motion Detection จะทำการเซฟไฟล์แล้วก็แจ้งเตือนไปทางมือถือเราแบบเรียลไทม์เลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีระบบ 4G ตัว AI Motion Detection เนี่ยจะเก็บไฟล์ไว้ที่แอปนะครับแล้วเราจะเห็นก็ต่อเมื่อเราไปเปิดแอปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีระบบ 4G เนี่ย AI Motion Detection เนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของเราด้วยนะครับรวมถึงตัว G Sensor ก็เหมือนกันทำงานเมื่อมีแรงกระแทกหรือว่ารถถูกชน ก็จะบันทึกภาพนะครับแล้วก็ส่งไปที่แอปของเราแบบเรียลไทม์เหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อดีของระบบ 4G อย่างที่เราบอกไปนะครับว่ากล้องตัวนี้เนี่ยไฮเทคมากๆไฮเทคทั้งมีระบบ ADAS ตรวจจับบุคคลได้ ตรวจจับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับรวมถึงเตือนรถออกนอกเลนก็ได้นะครับและที่สำคัญเลยยังเชื่อมต่อ 4G ได้ด้วย ฟังก์ชันพวกนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบอยู่ในรถไฮเทคไฮเทคเลย อย่างเทสลาหรือว่าอย่างรถป้ายแดงที่เป็นรถรุ่นแพงๆนะครับรถรุ่นใหญ่ๆท็อปๆของเขาเลย แค่เราได้กล้องตัวนี้ไม่ต้องซื้อรถรุ่นท็อปๆก็ได้ได้ฟังก์ชันทั้งหมดนี้มาหมดเลยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่ากล้องตัวนี้เนี่ยก็ทำงานผ่านแอปพลิเคชัน 70mai นะครับซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับเพราะเขามีฟังก์ชันภาษาไทยอยู่แล้วด้วยนะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าผ่านแอปก็ได้ หรือว่าจะตั้งค่าผ่านตัวหน้าจอก็ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาติดตั้งเองเล่นเองนะครับก็สามารถไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ 70mai ได้เขามีทั่วประเทศเลยกระจายในหลาย ๆ ที่นะครับอย่างถ้าใครอยู่โซนสมุทรปราการเนี่ยก็สามารถไปที่ร้านของพี่ละวีซ่าประดับยนต์ราม2ได้ ผมนี่ประทับใจกับกล้องตัวนี้มากๆราคาตัวกล้องตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเฉพาะตัวกล้องของเขาเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท แล้วถ้าเกิดว่าเต็มเลย full set แบบครบทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็ตัวโมดูล 4G นะครับราคาจะอยู่ประมาณ 8-9,000 บาทแค่นั้นเอง ซึ่งเราจ่ายตังค์ไปแค่นี้นะครับแต่เราได้ทุกอย่างแบบครอบคลุมมากๆนะครับในเรื่องของไฟล์ภาพไม่ต้องห่วงเลย ไฟล์ภาพตัวนี้คือแบบชัดเจนมากๆนะครับเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันตอนกลางคืนทะเบียนรถซูมแล้วแบบเห็นชัดเจนมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของไฟล์ภาพตัวนี้กินขาดอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้เราก็เลยเอาตัวกล้องตัวนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับต้องบอกเลยว่าใครกำลังหากล้องดีๆอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสามารถติดตามรถเราได้ด้วยนะครับสามารถดูภาพเรียลไทม์ได้ด้วย แล้วก็มีเทคโนโลยี ADAS โอ้โหแบบโคตรครบเลย ใครอยากได้กล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับช่องทางการซื้อไว้ให้นะครับทั้งทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada ใครบอกว่าไม่อยากติดตั้งเองนะครับก็สามารถไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเขาก็ได้ หรือ นะครับสามารถซื้อจากทางช่องทาง Shopee Lazada ก็ได้ แล้วก็ไปติดตั้งที่ร้านตัวแทนนะครับที่เป็นของ 70mai ก็ได้ เขาจะมีราคามาตรฐานในการติดตั้งให้อยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ครับก็พาเพื่อนๆมาดูกล้องอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆ ตอนนี้เราเหลือใน Vigo หรือว่าถ้าเกิดมีกล้องหน้ารถตัวใหม่ๆมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับถ้าใครอยากดูกล้องหน้ารถเจ๋งๆอีก หรือว่าราคาแบบไหนอะไรยังไงที่อยากดูนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ